สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง spoy channel นะคะ โอ้ยล้มปล่อยเปิดพัดลมนะคะ เพราะว่าอากาศร้อนมากทุกมือนี่ทุกคนจ๋ายามมื้อเว้นนะคะ อากาศร้อนยามมื้อคืน ฝนตก มือกับฝนตกทุกมืออ่านี่มาเบิ่งวันนี้พามากินนี่ค่ะ ก๋วยจั๊บญวนพิเศษ โอ้ยเส้นเพื่อนบ่เหนียวเนาะ อันนี้ปอยไปซื้ออยู่ร้านมานะคะ เรากะรู้สึกว่า สั่งพิเศษพร้อมนะแถม <laughs> ในตู้เย็นมีอันหมูเด้งอยู่นะคะ ก็เลยใส่หมูเด้งเข้าไปอีกค่ะโอ้ยน่ากินมาก ว้าว อืม อืมแซ่บ อืมแซ่บมากเลยจ้ะทุกคนจ้า นี่ใส่ไข่ใส่ตะไคร้แดง นี่บอกไข่ เรามากินไข่ก่อนเลยจ้าอุ้ยบ่เผ็ดเนาะเดี๋ยวเปิดสิลงไปเอาพริกก่อน อืม แซ่บเพราะว่าปล่อยปรุงแซ่บ อ่า อืม ปอยอ่ะ ใส่หมูเด้งเพิ่ม ใส่หมูยอเพิ่ม อันนี้เป็นหมูยอเอ็น เอ็นหมูค่ะ อืม อืม มาแล้วจ้าอืม ฮ้อนๆเลยเนี่ยอืม อืมไข่แดง ไข่แดงค่ะ กับ หมูเด้ง กับเส้นลงไปจ้ะ ไปจ้ะ มันบ่เผ็ด วันนี้มากินเผ็ดนะคะก็ใส่ให้มันเผ็ดๆอันนี้ก็บ่เผ็ดนะเนี่ยเกลือมาหน่อยเถอะเนาะ เกลือมาสำนีเนาะ คำใหญ่ๆเลยค่ะเนี่ยไปค่ะ อืม ใส่พริกลงไปแล้วมันหอม หอมมะพริก มะพริกขวด เอ๊ะหมูเด้งเขาก็เป็นสีนี่ แล้วหมูเด้งเขาก็เป็นสีชมพู มีอย่างผิดพลาดตรงไหนเดี๋ยวสิมองเขากันนะ มองเขากันก่อน อืม ของปอยอาจจะแป้งแป้งหลายกว่านะคะ บ่ายสอง อืม ไข่ อุ้ยแม่ ดี อืม หมูยอค่ะ อืม อืม หิวนะคะหิวข้าวอ่ะ ว่ามัน บ่ายสองไม่ได้กินนี่อย่างเลย กระดูกหมูจ้ะ แผ่นจ้ะ อืม อาจจะมีตีนไก่เนาะ อืม อืม แซ่บค่ะ หลายแห้ง หลาย <coughs> มาเนอะเพื่อนพันได้กินข้าวนะคะมากินกับปอย อืม หรือว่า เพื่อที่ยังหาอย่างแบบยังคิดบ่ออกว่ามื้อนี้สิกินอิหยังนะคะ ก๋วยจั๊บญวนคืออีกหนึ่งทางเลือก กินร้อนๆในวันที่อากาศร้อนๆ อืม มากระดูกอีกตอนหนึ่ง อืม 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 รู้สึกว่าแล้วที่หิวหิวเรามากินเนี่ยมันแบบ ไม่แห้งท้อง อืม ดี ไม่ค่อยเปื่อยปะเนี่ย บ่เปื่อยเลยแหละ <laughs> แต่ก็แซ่บ มาหมูยอหมูเด้ง อืม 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 อร่อยมากมากเลย กระดูกหมูน่ะ มันนัว อืมกระดูกอ่อน อืม หมูยอ อันนี้ไม่ใช่หมูยออุบลนะคะ หมูยอเอ็นแก้วซื้อตลาดนัด แซ่บทุกคน อืม แซ่บ อิ่มท้องนะคะมื้อนี้ไปแล้วนะคะ อิ่ม อิ่มมาก แล้วก็พวกเส้นนะคะมันก็เวลาที่เขาหิวมันก็กินบ่คือเข่าเนาะมันก็สิแบบบ่อยู่ท้องขนาดนั้นนะ เดี๋ยวสิวันนั้นแรงๆอาจสิมีหมูกระทะให้มาได้รับชมกันนะคะ มื้อนี้ไปแล้วนะคะขอบคุณทุกคนที่รับชมช่องปอยนะคะ กะอยู่น้ำกันโดนๆนะคะถึงสิบ่ค่อยมาแต่กะอยู่ติดตามกันโดนๆนะคะใครบ่เฮ็ดอีหยังก็คอมเมนต์มาพูดคุยกับบอใต้คลิปปอยได้นะคะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะขอบคุณ เอฟ ซี ที่ยังอยู่นะคะ มื้อนี้ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย